ลัคนาราศีกันย์ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ ใจบุญสุนทานงานดีมีเงินเข้าลัวลัวสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกตเทวาครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้นะครับ โดยใช้โหราศาสตร์ไทยครับ จึงเหมาะกับลัคนาเกิดจะแม่นยำมากครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้มาฟังเป็นราศีแทนได้ครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดได้ด้วยนะครับ แล้วอยากรู้ลัคนาครับ เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับ จะได้ภาพนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ด้วยนะครับ และเราก็เข้าไปกรอกเลยนะครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ แล้วก็ แตะค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะได้ภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูกรอบสีแดงครับ ก็จะบอกครับว่าลัคนาเราสถิตอยู่ในราศีอะไร ก็สามารถไปฟังลัคนานั้น ของอาจารย์เกตเทวาได้เลยจะแม่นยำมากครับ แล้วก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ มาแล้วครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ ดูครบหมดนี่เลยนะครับ การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆครับ ฟังให้ครบจบทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องวางแผนชีวิตได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่การเงินเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าการที่เรามีดาวอาทิตย์อังคารพุธเนี่ยเรียกว่าได้นละองค์เกณฑ์นะครับ แบบไม่บังคับดาวนะครับ เพราะฉะนั้นองค์เกณฑ์เป็นเกณฑ์แห่งความมั่นคง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มนะครับ มีความมั่นคงนะครับสองดาวศุกร์ที่จะย้ายมาในวันที่สามตุลาคมนี้นะครับ ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งทั้งศุกร์สามนี้จักเจริญยิ่งยศนาครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ และยังได้ตำแหน่งเขาเรียกว่านละอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ เข้าเกณฑ์คือนละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหชาตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาครับ เห็นไหมครับ ก็คือสุโกก็คือดาวศุกร์ครับ ไปอยู่ในภพสหชะ นะ ได้ทั้งปทุมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นการเงินจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะครับ นี้บอกไว้ชัดเจนมากครับ มีเกณฑ์จะได้เงินต่ออีกนะครับ แถมดาวพฤหัสครับ ก็ย้ายจากเรือนอริมาอยู่ในเรือนปุตตะอีกครับ แปลว่าโปรเจกต์โครงการนะครับ มีเกณฑ์จะเดินหน้าประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง แต่ดาวการเงินเป็นปะเนี่ยนะครับ ปะเกษตรเนี่ยแปลว่ามีเกณฑ์จะได้เงินของคนอื่นมาเป็นเงินของเรา นั่นเองนะครับ รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้นะ สอง ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ แสดงว่าได้มาจากการเข้าสังคมติดต่อสื่อสารเจรจา พบปะ ดูดีๆนะครับ ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะ ดาวอังคารไปอยู่ตนุจบแล้วครับ ดาวตัวเองเป็นเกษตราธิบดี โอ้ อันนี้ชัดมากครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าจะได้เงินเงินก็จะวิ่งมาหาเรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทำเลยนะครับ เจรจาสื่อสารออนไลน์พบปะติดต่อ connection เข้าสังคม นะ อันนี้จะทำให้เราได้เงินได้ทองการขายการตลาดได้หมดเลยจากการงานเรา โอ้ เรียกว่า ได้มาจากรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับ เห็นไหมบุญสุนทานเนี่ยเป็นตัวชี้วัดเลยนะ ถ้าใคร ดาวเดิมดีบุญกรรมทำมาดีเนี่ยโหรับรองเลยช่วงนี้จะรวยมาก แต่ถ้าใครทำมาน้อยก็รวยน้อยหน่อยนะครับ แถมดาวเกตเลขเก้าครับ ดาวเทวดาก็ยังอยู่ในภพลาภะอีก มีโชคมีลาภมีเทพเทวามาสนับสนุนได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ดวงดีมากๆเลยนะครับ ต้องลุยแล้วนะครับ บอกเลยนะ การงานครับ ก็แน่นอนดาวการงานก็ดาวพุธครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าแล้วนะครับในวันที่สี่ตุลาคม เป็นทั้งเกษตรและมหาอุดครับ เมื่อคึกคักครับ งานเข้ารัวๆครับ อาจจะงานเยอะหน่อยนะสำหรับคนทำงานประจำ แต่ทำไปเถอะครับ ได้ผลดีอย่างแน่นอนครับ ตกงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่เลยนะครับ ใคร เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้เป็นช่วงดีมากครับ ขยับขยาย เดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ รุ่งมากครับ มือหนึ่งมือสอง ทำไปเลยนะ บวกกับดาวอังคารเป็นมหาจักร ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง อาจจะมีจังหวะที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ลุยผาดโผนโจรทะยาน อะแดปแอปพลาย ต่อยอดทำไปเลยครับ จะส่งผลดีกับงานเราชีวิตเราตัวเราอย่างแน่นอนครับ ลุยเลยนะครับ บอกเลยเข้าสังคมติดต่อออนไลน์เยอะๆ พูดเยอะๆครับ พูดแล้วได้ตังค์ครับช่วงนี้ เนื้อหอมด้วย งานดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์แปลว่าใครเห็นใครก็รัก ถ้าเราไป เอา product ให้เขาเห็น หรือเอาตัวไปให้เขาเห็น present ตัวเองเยอะๆ พูดเยอะๆ โอ้โห พูดอะไรดูดีไปหมดครับ ช่วงจังหวะเวลานี้ครับ ลุยครับ งานจะเดินหน้าอย่างเต็มที่เต็มกำลังครับ โชคลาภครับ แน่นอนครับ ดาวเกตดาวเทวดาครับ ฝันแม่นเทพเทวาให้โชคนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเยอะๆครับ จะดีนะ หรือเสี่ยงโชคที่วัดได้หมดเลยเช่นเดียวกันครับ อ่า แล้วดาวโชคลาภก็ดาวจันทร์ด้วยนะครับ โอ้โห ก็เดินทางไปในมุมที่ดีด้วยนะ เพราะนั้นมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ หรือทำอะไรก็มีมุมจะประสบความสำเร็จ มีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะครับ แข่งขันประมูล ได้หมดเลยนะครับ จังหวะนี้เนื้อหอม ทำอะไรก็ดีมีคนรักมีคนเมตตา มีนะเมตตามหานิยม ไม่ต้องไปลงหน้าหน้าทองเลยนะครับ ความรักกันบ้างครับ แน่นอนครับความรักก็คือดาวพฤหัสออกจากเรือนอริแล้วเห็นไหม เป็นจังหวะนะที่คนโสดอาจจะมีเด็กมาติดพันมีก้งมีกิ๊กอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ดูแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจครับ ดาวศุกร์ก็เป็นสามมีคนมาขายขนมจีบอีกโอ้ถ้าเป็นคนโสดนะครับ เรียกว่าจังหวะนี้ก็ดูกันไปได้เลยนะครับศึกษาเรียนรู้ครับ จะมีกระทบกระทั่งหน่อยหรือปรับความเข้าใจในช่วงแรกก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเราไม่รู้จักกันมาก่อน เรียนรู้ได้เลยนะ ต่อมาครับเรื่องคนมีคู่ครับ คนมีคู่ดาวศุกร์เป็นสามีเกณฑ์ได้ไปออกเดทมีเกณฑ์ไปเที่ยว มีเกณฑ์ได้ไปทำอะไรน่ารักน่ารักร่วมกันครับ ถือว่าดีเลยนะครับในจังหวะแบบนี้เนาะ หรือจะมีลูก ผลิตลูกมีลูกท้องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะครับถ้าวัยยังได้ก็จะมีลูกมีบุตรไว้สืบวงศ์ตระกูลนะครับ เรื่องบริวารและลูกกันบ้างครับอ่าก็บอกไปแล้วครับอาจจะได้ลูกนะครับในช่วงเวลานี้เนาะหรือว่าลูกจะดีขึ้นเนี่ยมีดาวพฤหัสมาช่วยนะครับ หรือเป็นลูกน้องก็มีการปรับมาการเปลี่ยนได้ลูกน้องใหม่ นะครับ มาช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานเราดีขึ้นครับโอ้อันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ คือเรียกว่าทำเองก็ดีอยู่แล้วเพราะดาวประจำตัวโดดเด่นแถม ดาวปุตตะก็โดดเด่นขึ้นมาอีกโอ้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยครับ สุขภาพครับก็หลังวันที่สี่ตุลาคมไปแล้วครับก็ดูแล้วจะแข็งแรงดีครับ โรคที่เป็นก็จะหายครับ สบายใจได้เลยครับดูแล้วสตรองครับยกเว้นว่าซุ่มซ่ามไปชนนู่นชนนี่แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นภาพรวมดูดีมากครับสุขภาพ ออกกำลังกายด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ เลขนำโชคครับดาวศุกร์เห็นไหมครับ ศุกร์เป็นสามศุกร์ปฐมเกณฑ์เนี่ยเลขหกเลขเก้านะครับ เลขสองนะ โอ้ดูดีครับหรือจะมีแปดติดมาด้วยก็ได้นะครับ นะฝากไว้เป็นเลขนำโชคนะครับ แล้วก็พยายามไหว้พระสวดมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศเทวดาพระพุทธนะครับช้างเอราวัณช้างสามเศียร นะครับพญานาคอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับจะเสริมดวงชะตาครอบครัวนะครับก็จะกลับมาดูดีขึ้นหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยนะครับจะสุขสกาวสดใสได้โชคได้ลาภด้วยนะครับหรือเลขบ้านเลขรถออกก็ได้นะครับจังหวะนี้เนาะเพราะนั้นนี่คือบทสรุปคำทำนายดวงชะตาครับ ในแบบโหราศาสตร์สไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ถ้าสนใจถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามครับและกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนะครับเพราะอาจารย์เกตเทวาจะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนแบบนี้เลยครับมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับติดตามได้เลยครับ และถ้าอยากดูดวงแบบเจาะลึกนะครับยินดีเลยนะครับ อ่าเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับจะแม่นยำมากเลยนะครับตรงนี้จะบอกได้หมดเลยครับว่าต้องอะไรยังไงนะครับแล้วถามว่าดูเราได้อะไรบ้างแล้วเริ่มต้นยังไงทำอะไรรายละเอียดขั้นตอนตามนี้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา